ยายร่มพระราม2นะครับ
พุทธกาโม
วันนี้มีงาน
ละเพปุตตังธนกาโมละเพธนัง
สวด มนต์แล้วก็มีการ
อัติกาเยกายนายะเทวานัง
ไหว้ครูบูชาครูประจำปี 2568 นะครับ
ยตังตวา อิติโสภะคะวะยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขารัสสุขโตนะโมพุทธายา ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามามัง
ตอนนี้ก็อยู่ในพิธี
สวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสะ
บูชาครูนะครับผม
เยมมิสุนราสภา
มุมนี้จะเป็นมุมที่
ตัณหะตรังขโย
ทางอีสานทีคได้มีการ
พุทธาภวิสตินายคาสัพเพปณิตาไมหัง
สร้างรูปหล่อ
วันเตเตมุนิสรา
หลวงปู่ทองอยู่และมาประดิษฐานไว้ที่วัดยายร่มพระราม2 นะครับ
สีเสปริโตไมหัง พุทโธธรรมโมธรรมิโนจริสังโฆปริโตไมหังปุเรสกุณาคโรหะพยเมอนุรุทโธสาริสุโตตถาเน
อยู่ด้านข้าง พระพุทธรูป รูปเคารพที่เป็นสมเด็จโตนะครับ ผม
โมคารโนจวามเกทักเนสวนีไมหัง
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านข้างสมเด็จโตจะเป็น
อาสุอนันตรังโลกัสโปชมหานาโคอุภาสุวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิ
รูปปั้นของ หลวงปู่ทวดครับ ตอนนี้ อาจารย์พราหมณ์วิรพงศ์
สุยปภาคโรอิสิโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขโวอุมากัสโปเทโรมาเฮสิติตวากโต
ก็มีการสวด เป็นการสวดมนต์ บูชาครูและให้พรกับ
โสไมหังวัตริจา
ผู้ที่มา
ปฏิภาสุญญากโร
ไหว้ครูบูชาครูในวันนี้นะครับ
พุทโธอังวริภาโลจะอุปาลีนันทสวรีเทรามัญชติเมชาตา
จะมีการ
นลาเตติลากามะมังเสสาสิติมหาเทรา
สวดบูชา ครู
สุตาชินสาวกา
ในทุกๆปี
เยเตสิติมหาเทรา
ปีนี้เป็นปีที่ 3
ชิตวันโตชิโนรสา
ซึ่งทุกปีจะจัดในช่วง
ลันตาสีลเตเชนะ
เดือน
อังคมันติสัมตา
นี้นะครับผมของทุกปี
รัตนังระโยอาสี
ก็คือเดือนพฤศจิกายน
ทักขิโยตังมัง ปัจจตังโยอาสีวาทิมังมัตตังทัตโตธรรมตัญจา
ปีนี้เป็นปีที่
อาทานาติยสตคัง
8 ในการก่อตั้งอีสานทีคนะครับ
อากาเสสน นาสีเชสาโลรสังหิตา
อีสานทีค ก็จะ
สีนานาบริสังตาตมามารังตา
ครบรอบ วันเกิด ทุก
วาปมิตาสังชาตา
ๆเดือน
อโยสุปะวา
ตุลาคมของทุกปีนะครับผมและปีนี้ก็เป็นปีที่ 8
อาเซสาอุยันยันโตอานันตชินเตชะสาวาสโตเมสติเจนะสัทธาสามุตปัญจเรชินปัญจรมัญชันทิวิหารตังมหิตะเล
อนุโมทนาสาธุให้กับ
ตถาบัตุปัจจเท
ผู้ที่ร่วมบุญแล้วก็พี่น้องอีสานทีคทุกท่านนะครับผม
เตมหาบริษัทสภา
ตอนนี้ก็จะเป็น
เชื่อวันโตสุขโตภะโต
ช่วงที่ปิดทองคำเปลวนะครับ
ญานุภาวนะจิตโตภะคะวะธรรมานุภาวนะจิตวิสังโฆสังฆานุภาวนะจิตตะระโยสัพพมานุภาวะปริโตจารามิชินปังจเรติ
รูปปั้นของ
ขอสุขการเกิดความสุข
หลวงปู่ทองอยู่สังโฆนะครับผม
ประเทศชาติต่างๆ
แห่งวัดป่าไผ่มาประดิษฐานที่
ประเทศไทยต่างประเทศเราทั่วประชาทั่ว รักษาทั่วทุกประเทศทั่วทุกทวีปทั่วโลกโลกา
วัดไร่ร่มพระราม 2ก็ขอเรียนเชิญ
พุทธชาตามหาตาสังฆชาตา
พี่น้องอีสานทีคหรือว่าผู้ที่ศรัทธา
ชาตามหา
หลวงปู่ทองอยู่นะครับ
ชาตารามชาตามหาพรหมชาตา
เข้ามากราบไหว้บูชาหลวงปู่ทองอยู่ได้ครับ
สีชาตามหาสีชาตามุนิชาตามหามุนิชาตาจักรวรรดิชาตามหาจักรวรรดิชาตาสัพพริชาตามหาสัพพริ สัจจาตาพุทธชาตาปัจเจกพุทธชาตาอารันตชาตาสัพพจิตชาตารณชาตาสัพพโลกาชรณชาตาเอตนะสัจจสวัสดิโหโตหุลูหุลูหุลูสวาหายา
ในโซนนี้ก็จะมี พระพุทธรูป มีรูปเคารพ ของ
อาทิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร
สมเด็จโต หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทองอยู่นะครับ
สัพพสัตตังอัตถายตัสสวะคเทวเตปริวัชเช
ซึ่งเดิมทีนั้น
ราชเทอภสโกลเปพยัคเคนาเควิเศษภูเต
สมเด็จโตเป็นของที่วัดร่มมีอยู่แล้ว
อาคารังสุตวาสัพสมาปมุตโตอเปตวากาลมริตังสัเสวะอานุภาเวนะโหตุเทวสุขีสัทธา
และ รูปปั้นของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมซึ่งเป็น
สุขาสีลังสมาทายะธรรมังสุจริตังจเรตาเสวะอานุภาเวนะโหตุเทวสุขีสัทธาสุทาสีลังสมาทายะธรรมังสุจริตังจเรตาเสวะอานุภาเวนะโหตุเทวสุขีสัทธา
ของที่วัดร่มอยู่แล้วนะครับ และในมุมนี้ก็จะเป็น
นิติตังจริตังภูมิตังจรนังวาจนังปารุเรสักเกตังตวาตาสาอิปวัตติ
ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ เป็นรูปปั้นที่ อยู่ที่วัดร่มอยู่แล้วเช่นกันครับ
นะโมมิสัพพเทวานังสัพพราชเทวานังสุริยันจะปปุญญาตาสัสสุโมจะเทวานังพุทโธลาภังภวิสติชีวสุตโรจะมหาลาภังโซโลลาหุเกตุจะมหาลาภังสัพพยังวินาสติสัพพทุกขังวินาสติสัพพโรคังวินาสติรักข
อนุโมทนาสาธุให้กับทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟัง
สัพสัพพาสัพเพเทวมังคันตุสัพพาเอเตนะมังคลาเตชนะสัพพสัมพีภวตุเมเอเตนะมังคลาเตชนะสัพพสัมพีภวตุเม
บทสวดมนต์นะครับผม ที่ อาจารย์รามวีรพงศ์กำลังสวดมนต์ให้นะครับ
อัปมาโนพุทโธอัปมาโนธรรมอัปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริสปานิอาวิชิกาสัตปฏิอุณนานาทีสารภูมุสิกาตตาเมระคะตตาเมปริตาปฏิกรรมสุโขทนะสะนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตังสัมมาสัมพุทธานัง
ในส่วนของวัดร่มยังมีพื้นที่
ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมะปารามีสัมปันโนเนคขมะอุปปารามีสัมปันโนเนคขมะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
มากมายนะครับผมสำหรับ รูปปั้น หลากหลายนะครับผมด้านข้างนี้ จะเป็น ยายร่มนะครับผมผู้ที่ เคย บริจาค ที่ให้กับวัดนะครับผมในการสร้างวัด นี้ก็จะมีรูปเคารพ ของ หลวงปู่ทวด และ พระหลายๆรูป และมีพระพุทธรูปอยู่ด้านหลังนะครับ ด้าน หลังสุดนั้นจะเป็นไอ้ไข่ แห่งวัดเจดีย์นะครับ และ
ปัญญาปารามีสัมปันโนปัญญาอุปปารามีสัมปันโน
ส่วนด้านมุมนี้จะเป็น ชูชกนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะขอ
ปัญญาปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
โชคขอลาภ ขอได้ ไม่ต้องบน หรือแล้วแต่สะดวกครับ ตรงนี้จะเป็นครุฑครับ
วิริยะปารามีสัมปันโน
พญาครุฑ
วิริยะอุปปารามีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุ เปกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
อยู่ เยื้องๆ ทางเข้านะครับผม
ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
และก็ ตรงส่วนนี้จะเป็น
สัจจะปารมีสัมปันโน
อุโบสถวัดยายร่มซึ่งมี 2 ชั้น
สัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
ชั้นบนนี้จะ มีพระพุทธรูป
ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ประจำวัดยายร่มนะครับผม
อริฐานะปารมีสัมปันโนอริฐานะอุปปารมีสัมปันโน
อยู่ในโบสถ์
อริฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
อยู่ในอุโบสถนะครับ ด้านบน มุมนี้ อยู่ด้าน ข้างของทางเข้านะครับ
เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโน
วัดยายร่มพระรามสองก็
เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
เรียนเชิญทุกท่านมา ทำบุญ ไหว้พระ
ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
สวดมนต์ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยครับ
อุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน